The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
พี่สาวของลูก อายุ34ปี เมื่อก่อนขณะที่ทำงานในกรุงเทพ ก็ได้เคยมาร่วมงานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายบ้าง แต่ว่าได้ลงไปทำงานที่อำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ต เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว เพราะได้สามีเป็นชาวออสเตรีย ก็ไม่ได้มีโอกาสมาวัดอีกเลย แต่จะร่วมบุญมาทุกครั้งที่ลูกบอกข่าวบุญ พี่สามีบ้านพักอยู่บริเวณใกล้หาดป่าตอง ซึ่งสามีมาลงทุนทำธุรกิจฟิตเนส สถานที่สำหรับออกกำลังกายในประเทศไทย ส่วนพี่สาวลูกทำงานเป็นผู้จัดการดูแลวิลล่า ที่เป็นสถานที่พักให้เช่า สำหรับชาวต่างชาติที่มาพักผ่อนเป็นคณะทัวร์ พี่สาวมีลูกสาว1คนเพิ่งเกิดเมื่อวันที่4มิถุนายน 2547 ขณะนี้อายุได้ประมาณ6เดือน และเมื่อวันอาทิตย์ที่26ธันวาคม 2547 วันที่เกิดคลื่นถล่มภาคใต้ วันนั้นเวลา 9:00 น.พี่สาวและสามีพร้อมด้วยลูกสาวก็ได้เดินออกจากบ้าน เพื่อไปเดินเล่นที่ริมหาด พอเดินไปได้สักระยะหนึ่ง มองไปที่ทะเล ก็เห็นว่า น้ำทะเลลดลงไปลึกมาก ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน สักพักสามีก็สังเกตเห็นเรือที่อยู่ในทะเล มันโคลงเคลงไปมา เหมือนว่าจะล้มก็ไม่ล้ม จะจมก็ไม่จม ก็เลยรีบไปคว้าลูกสาวซึ่งนอนอยู่ในรถเข็น อย่าลืมว่า6 เดือนนะจ๊ะ เพียงครู่เดียว ยังไม่ทันจะตั้งตัว พี่สาวสามีและลูกก็โดนคลื่นยักษ์พัดไปคนละที่ สามีของพี่สาวโดนน้ำซัดไปอยู่รวมอยู่กับกองสิ่งของ โดนของรอบตัวทับเอาไว้ขยับออกไปไม่ได้ ต้องรอจนกระทั่งมีคนมาช่วยดึงตัวจึงออกมาได้ หลังจากนั้นจึงได้ไปที่บ้าน คิดว่าคงจะตามหาภรรยาและลูกสาวไม่เจอแน่ จึงเข้าไปเอารถขับออกมาตั้งใจจะไปที่โรงพยาบาล ส่วนพี่สาวของลูกเอง โดนพัดไปอยู่ใต้ตึกชั้นใต้ดิน ที่เป็นที่จอดรถซึ่งตอนนั้นน้ำก็ท่วม มีเนื้อที่แค่แหงนหน้า ขึ้นมาพอหายใจได้เท่านั้น พี่สาวตกใจมาก และก็คิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่นอน ก็เลยระลึกนึกถึงคำภาวนาสัมมาอรหังได้ ก็เลยภาวนาสัมมาอรหัง สักครู่พี่สาวก็ตั้งสติได้ ค่อยๆตะเกียกตะกายออกมา พอรู้สึกเห็นแสงสว่างก็ตัดสินใจ มุดน้ำดีดตัวออกมาจากชั้นใต้ดิน พอขึ้นมาก็ได้เห็นผู้คนชุลมุนวุ่นวายไปหมด เห็นคนเจ็บคนตายกันหลายคน ก็เลยจะหาทางไปที่บ้านก่อน สักพักก็เห็นรถคันหนึ่งวิ่งผ่านไป ก็จำได้ว่าเป็นรถของตัวเอง และก็เห็นสามีเป็นคนขับ ก็เลยเรียกมอเตอร์ไซค์ให้ขับตาม ไปถึงที่สี่แยกไฟแดง ก็เรียกได้ทัน วินาทีนั้นทั้งคู่ก็ดีใจที่ได้พบกันอีก และคิดที่จะหาลูก แต่ว่าคงจะหาลูกไม่เจอ ก็เลยพากันไปโรงพยาบาลเพื่อทำบาดแผล ซึ่งพี่สาวก็มีบาดแผลที่บริเวณมือแขนและไหล่โดนเย็บไปหลายแผล ส่วนสามีของพี่สาวก็โดนเย็บที่บริเวณขาไปหลายแผลเหมือนกัน ช่วยกันจำนะจ๊ะเรื่องราว หลังจากนั้นพี่สาวและสามีก็ได้ย้ายไปพักกับเพื่อนในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ต และวันรุ่งขึ้นจึงได้พบศพของลูกสาว คำถาม พี่สาวและสามีของพี่สาวทำกรรมอะไรมาถึงได้ประสบอุบัติภัยเช่นนี้ และที่รอดมาได้ด้วยบุญอะไร ลูกพี่สาวซึ่งอายุได้เพียง6 เดือนเขาทำกรรมอะไรมา จึงเสียชีวิตตั้งแต่วัยเด็กด้วยเหตุการณ์เช่นนี้ ตอนนี้อยู่ที่ไหน เขามีภพภูมิเป็นเช่นไร ก่อนตายเขารู้สึกอย่างไรบ้าง ตายแล้วเขาคิดถึงพ่อแม่หรือเปล่า วันที่3หลังจากลูกพี่สาวตาย พี่สาวก็ได้สร้างพระธรรมกายให้ลูกสาว1 องค์ ลูกพี่สาวมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่พี่สาวรอดตายแล้วตั้งสติได้ ก็โทรมาหาลูกที่วัด แล้วก็บอกว่ายังไม่เจอสามีและลูกสาวของตนเองเลยนี่หมายความว่าออกมาใหม่ๆก่อนจะเจอพ่อบ้านที่ขับรถเนี่ยโทรมาก่อน ให้ลูกเอาบุญช่วยทั้งสองคนปลอดภัยด้วย นี่ก็ยังดีนะ ยังนึกถึงบุญได้ยังโทรมาถึงน้องสาว ให้น้องสาวทำบุญให้ ลูกก็เลยไปนั่งอธิษฐานจิตที่บ้านยายและทำบุญเสาแก้วให้กับพี่สาว สามีพี่สาวและลูกพี่สาวด้วย บุญที่ลูกทำให้น่ะมีส่วนช่วยครอบครัวพี่สาวของลูกอย่างไรบ้าง พี่สาวลูกและสามีทำบุญอะไรร่วมกันมาก่อนหรือเปล่า ทั้งๆที่สามีพี่สาวเกิดที่ต่างประเทศ ทำไมชาตินี้ถึงได้มาเจอกันและก็เป็นสามีภรรยากัน ลูก มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ของเจ้าของเคสนึกก็จะถามเฉพาะตรงนั้นนะ ลูกเป็นโรคปวดหลังมานานหลายปี รักษาไม่หาย อยากทราบว่าเกิดจากวิบากกรรมอะไรชาตินี้จะหายหรือไม่ จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบ้างคะ คนละเรื่องเดียวกันเลย คือหาโอกาสอยู่แล้วเนอะ พอดี จังหวะมันให้ คลื่นยักษ์ช่วย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปลัมปลาจา พี่สาวและสามี ในอดีตชาติก็เป็นสามีภรรยากัน เป็นครอบครัวค้าขาย ได้ส่งสินค้าไปทางเรือสำเภานะ ไปยังเมืองต่างๆต่อมามีพ่อค้าได้นำสินค้าชนิดเดียวกันกับของตน มาค้าขายแข่งกันในเมืองเดียวกัน จึงเกิดหมั่นไส้ ได้แช่ง ให้เรือของเขาล่ม ให้ไปส่งสินค้าในเมืองต่างๆไม่ได้ ต่อมาปรากฏว่าเรือของคู่แข่ง
จมลบจริงๆ
ล่มจริงๆด้วยลมพายุกลางทะเล ซึ่งเป็นวิบากกรรมของคู่แข่งเอง ไม่เกี่ยวกับการแช่งของตน พอดีมันมาพ้องกันเข้า แต่ ทั้งสองสามีภรรยาก็ดีใจ และสมน้ำหน้าคู่แข่ง ดังนั้นจะเป็นการอนุโมทนาบาป นี่เห็นไหมจ๊ะอนุโมทนาบาป โดยกรรมอนุโมทนาบาปนี้จึงทำให้ทั้งสองคนมาประสบอุบัติภัยในครั้งนี้ แต่ที่รอดตายมาได้เพราะไม่ได้ทำร้ายคู่แข่งให้ถึงแก่ความตาย แค่เป็น วจีกรรมมโนกรรมกันนั่นเอง อีกทั้งยังไม่หมดบุญด้วย ยังพอมีบุญอยู่จึงไม่ตาย และก็ไม่ได้ทำร้ายเขาตายแค่แช่งชักหักกระดูกแค่นั้นเองแต่ไม่ได้ไปหักกันจริงๆนี่อนุโมทนาบาปเพราะนั้นระวังนะอนุโมทนาบาปนี่ ลูกพี่สาวอายุเพียง6 เดือน ต้องมาเสียชีวิตในครั้งนี้เพราะ กรรมในอดีตนี่ดูนะว่าวิบากกรรมเนี่ยไม่เว้นแม้แต่เด็กกำลัง innocent 6 เดือน ซึ่งกำลังน่ารักน่าเอ็นดูน่าจะเปิดโอกาสให้โตขึ้นมาก่อน อยู่ไปถึงตอนเฒ่าแล้วค่อยมาเอาตายนี่นะ แต่นี่วิบากกรรมไม่เคยให้โอกาสเลย นี่กรรมของเธอเป็นยังไง กรรมในอดีตชาตินั้น ลูกพี่สาวได้เกิดเป็นเด็กสาว วัยรุ่น ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ต่อมาก็ได้พบรักกับชายหนุ่มที่มาจีบ และก็ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง จนตั้งท้อง แต่ผู้ชายก็ไม่ได้ดูแล แถมยังทอดทิ้งซะอีก จนคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้หญิง ซึ่งทางบ้านก็รู้สึกอับอาย ได้โดนต่อว่า อยู่เป็นประจำ จนเกิดความเครียด คือทางบ้านก็พออายก็ลุย พอลุยก็ตัวก็เครียด ไหนจะเครียดที่ สามีทิ้งไหนจะเครียดโอ้ลูกออกมาไหนจะเครียดเพราะเราวัยรุ่นไม่รู้จะเลี้ยงลูกไง แล้วจะมาโดนต่อว่าอีก อับอายก็เกิดเครียด จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายพร้อมลูก ซึ่ง ขณะนั้นลูกก็อายุราวๆ 5-6 เดือนนี่แหละ โดยโดดแม่น้ำตายทั้งแม่และลูก ได้ใช้ส่วนของกรรมมาแล้ว ที่เจอในปัจจุบันแค่เป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้น ที่ทำให้ตายในน้ำ โดยโดนคลื่นยักษ์ถล่มในคราวนี้ เมื่อตายไป กายละเอียดก็ยังเป็นทารก6 เดือนอยู่ ได้มีภูมิเทวาหญิงใจดี มารับไป เลี้ยงดูอยู่ในขณะนี้ มาเลย ในหมู่บ้านภูมิเทวาบนเขาในภูเก็ตนั่นแหละ ตายแล้วเนื่องจากยังเป็นทารก ก็ไม่ได้คิดถึงใคร6 เดือนมันจะไปคิดถึงใคร ถามได้ว่าคิดถึงไหม รู้สึกยังไงไม่ได้คิดถึง รู้สึกแต่เพียงว่ามีคนใจดีเอาไปเลี้ยง เมื่อพี่สาวได้สร้างพระธรรมกายอุทิศไปให้ลูกสาว หลังจากที่ตายไป3 วัน ก็ทำให้มีอาหารทิพย์มาเลี้ยงดู เช่น มีนม ขวดนมในขวด ที่เป็น เหมาะกับภูมิของภพ ภูมิและมีอาหารอ่อนๆที่เหมาะสมกับภพภูมิและวัย6 เดือน คล้ายของมนุษย์แต่ว่ามีความปราณีตกว่าของมนุษย์จ้ะ นิดหนึ่ง เห็นไหมจ๊ะนี่น่าศึกษานะ <laughs> บุญเสาแก้วที่ลูกทำให้ครอบครัวพี่สาว และอธิษฐานจิตที่บ้านยายคือที่เนี่ย จึงบันดาลให้ภูมิเทวาหญิงใจดี มารับลูกสาวของพี่สาวไปเลี้ยงดูดังกล่าว
สา
เห็นไหมจ๊ะเนี่ยเพราะทำบุญก่อน บุญเสาแก้วพันปีนี่แหละ อุทิศไปบุญนี้จึงไปบันดาลให้หญิงภูมิเทวา ส่วนพี่สาวและสามีไม่ได้มีกรรมปาณาติบาต จึงรอดตายในคราวนี้อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้ที่ตายไปเพราะกรรมปาณาติบาตทั้งนั้นนะแต่ว่า แล้วแต่วิธีการเขา บางคนก็ทำร่วมกันบางคนก็คล้ายๆกันกรรม ก็เป็นเรื่องที่ดีที่พี่สาวมีสติ หลังจากรอดตายแล้วได้โทรมาหาลูกที่วัดจ้า พี่สาวลูกและสามีแม้จะเป็นชาวต่างชาติอยู่แดนไกลแต่ก็มาเจอกันและได้แต่งงานกันกับเพราะ เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนอีกทั้งเคยสร้างบุญร่วมกัน ชาตินี้จึงได้มาอยู่ร่วมกันอีกจ้า ลูกเป็นโรคปวดหลังมานานหลายปี รักษาไม่หายสักทีเพราะ กรรมในอดีตนะ ลูกได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้อยู่ฝ่ายพลาธิการขนของส่งกำลังบำรุง ไปยังกองทัพ บางครั้งในการส่งของ ได้บรรทุกของหนักบนหลังสัตว์ ทำให้สัตว์ที่บรรทุกของนั้นหนักหลังปวดหลังแล้วก็เหนื่อยมาก วิบากกรรมนี้จึงทำให้มาปวดหลังนี่แหละจ้ะ แต่ว่าชาตินั้นก็ได้ออกบวชตามพระราชาในภายหลัง ได้ปฏิบัติธรรมในระดับจิตผ่องใส ผ่องใสในระดับกลับดุสิตบุรีได้
สา
แต่ก็ยังไม่อาจทานกรรมเจ้าชู้ที่ติดข้ามชาติมาหลายชาติ
อ๋อ
พอมาบวชภายหลังเนี่ยจึงทำให้ชาตินี้มาเกิดเป็นผู้หญิง แต่บุญบวชก็ทำให้มีอุปนิสัยน้อมมาทางประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่อายุยังน้อย ชาตินี้ให้มันสร้างบารมีให้เต็มที่ จะได้ติดตามไป ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ แล้วก็ให้มันทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยไปเบียดเบียนเขา บรรทุกหลังเขานั่นแหละ เอาของบรรทุกหลังสัตว์นั่นแหละ ให้ทำบ่อยๆหนักก็จะได้เป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะหลังจากนี้ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีมันออกกำลังกายและพักผ่อนให้พอดีเลยจ้า
สาธุ
เรามาดูภาพกัน พี่สาวและสามีในอดีตชาติ เป็นสามีภรรยากัน เป็นครอบครัวค้าขาย ส่งสินค้าทางเรือสำเภาไปเมืองต่างๆต่อมามีพ่อค้านำสินค้าชนิดเดียวกัน มาขายแข่งในเมืองเดียวกัน จึงหมั่นไส้ ได้แช่งให้เรือของเขาล่ม ให้ไปส่งสินค้าเมืองต่างๆไม่ได้ ต่อมาเรือคู่แข่งล่มจริงๆได้ลมพายุกลางทะเล ซึ่งเป็นวิบากกรรมของคู่แข่งเอง ไม่เกี่ยวกับการแช่งของตน แต่ทั้งสามีภรรยาก็ดีใจและสมน้ำหน้าคู่แข่ง ดังนั้นจะเป็นการอนุโมทนาบาป ด้วยกรรมนี้ยังทำให้ทั้งสองมาประสบอุบัติภัยในครั้งนี้ แต่ที่รอดมาได้ เพราะไม่ได้ไปทำร้ายคู่แข่งให้ถึงแก่ความตาย อีกทั้งยังไม่หมดบุญด้วยจ้า ลูกพี่สาวเสียชีวิตด้วยอายุเพียง6 เดือน เพราะกรรมในอดีตชาติ เด็กเกิดเป็นเด็กสาววัยรุ่น ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ต่อมาได้พบรักกับชายหนุ่มที่มาจีบ และก็ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งจนตั้งท้อง แต่ผู้ชายไม่ดูแลแถมยังทอดทิ้งอีกด้วย จนคลอดลูกมาเป็นผู้หญิง ทางบ้านรู้สึกอับอาย โดนต่อว่าเป็นประจำจนเกิดความเครียด จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายพร้อมลูก ซึ่งขณะนั้นลูกอายุราวๆ 5-6 เดือน โดยโดดไปน้ำตายทั้งแม่และลูก ที่เจอในปัจจุบันเป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้น เมื่อตาย กายละเอียดยังเป็นทารก6 เดือน มีภูมิเทวาหญิงใจดี มารับไปเลี้ยงดูอยู่ในขณะนี้ ในหมู่บ้านภูมิเทวาบนเขาในภูเก็ตจ้า ตายแล้วเนื่องจากเป็นทารกก็ไม่ได้คิดถึงใคร เพียงแต่มีความรู้สึกว่ามีคนใจดีเอามาเลี้ยง เมื่อพี่สาวสร้างพระธรรมกายอุทิศไปให้ ทำให้มีอาหารทิพย์มาเลี้ยงดู เช่นมีนมและอาหารอ่อนๆที่เหมาะกับภพภูมิและวัยคล้ายของมนุษย์ แต่ประณีตกว่า บุญเสาแก้วที่ลูกทำให้เนี่ยครอบครัวพี่สาวและอธิษฐานจิตที่บ้านยาย จึงทำให้มีภูมิเทวาหญิงใจดี มารับลูกสาวของพี่สาวไปเลี้ยงดูดังกล่าวจ้า ส่วนพี่สาวและสามีไม่ได้มีกรรมปาณาติบาต จึงรอดตายในคราวนี้ เป็นเรื่องที่ดีที่พี่สาวมีสติ หลังจากรอดตายแล้วก็ได้โทรมาหาลูกที่วัด พี่สาวของลูก และสามี แม้จะเป็นชาวต่างชาติอยู่แดนไกล แต่ก็มาเจอกันแล้วก็ได้แต่งงานกัน เพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน เคยสร้างบุญร่วมกันด้วย ชาตินี้จึงได้มาอยู่ร่วมกันอีกจ้า ลูกเป็นโรคปวดหลัง เพราะกรรมในอดีต ลูกได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช อยู่ฝ่ายพลาธิการขนของส่งกำลังบำรุงไปกองทัพ บางครั้ง ในการส่งของก็ได้บรรทุกของหนัก บนหลังสัตว์ ทำให้สัตว์หนักหลังปวดหลังแล้วก็เหนื่อยมาก ชาตินั้นได้ออกบวชตามพระราชาในภายหลัง ปฏิบัติธรรมได้ในระดับจิตผ่องใสกลับดุสิตบุรีได้ แต่ก็ยังไม่อาจทานกรรมเจ้าชู้ ที่ติดข้ามชาติมาหลายชาติ จึงทำให้ชาตินี้มาเกิดเป็นผู้หญิง แต่บุญบวชทำให้มาประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่อายุยังน้อย มีอัธยาศัยน้อมมาในทางนี้ ชาตินี้ก็ให้สร้างบารมีให้เต็มที่ จะได้ติดตามไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ และมันทำทุกบุญแล้วอุทิศไปให้สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยไปเบียดเบียน ให้ทำบ่อยๆหนักก็จะได้เป็นเบาเบาก็จะหายจ้า หลังจากนี้ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีมันออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้พอดีจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.